สวัสดีครับเพื่อนๆแคมปิ้งทุกคนนี่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์กันที่นี่เลยครับสุขสมใจแคมปิ้ง และวันนี้จะเป็นทริปแรกที่ผมจะนอนในรถนะครับลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปกางเต็นท์ กันก่อนนะกาง tarp ข้างหน้าแล้วก็จัดเตรียมที่นอนในรถแล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวรอบๆให้ดูกันว่าสุขสมใจแคมปิ้งนั้นเป็นยังไงนะครับว่ามีที่กางเต็นท์มีร้านอาหารมีอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูทีนะครับเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนนะครับ ไปครับ ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าลองไปดูกันว่า มันเป็นยังไงไปครับ นี่อันนี้หน้าตาครับ เขาเรียกเต็นท์ครอบท้ายนะครับ นี่ เต็นท์ท่อครอบท้ายรถนะ นี่ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ จะส่งในประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าต่างประเทศก็มีนะครับแต่รอนาน จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ นี่ เดี๋ยวลองดูกันครับข้างในมันเป็นยังไง อันนี้จะเป็นซิป เองนี่ก็จะเป็นซิปเปิดได้นะอันนี้ก็ จะ เอาไว้กันฝนกันแดดได้นี่ตัวนี้ยื่นออกไปนะ อันนี้ก็มีเสาเป็นเสาตั้ง กันฝนกันแดดได้ถ้าไม่ใช้เราก็ม้วนเก็บได้ครับนี่มีที่เก็บ เราก็ม้วนเอามาเก็บได้ตรงนี้ แต่ว่ากางไว้ดีกว่าครับเอาไว้กันแดดกันฝน นี่ซิปกระรูดมาอย่างนี้ อันนี้ถ้าเราไม่ไม่ปิดเราก็เอาม้วน ขึ้นไปเก็บข้างบนได้เหมือนกัน นี่ครับด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ที่ผมทำไว้นอนนะครับในรถ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้จะนอนกันพอหรือเปล่า อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าน่าจะนอนสบายอยู่ครับ นี่ ไม่ใช่แล้วก็ปิดไว้ดีกว่าครับ กันยุงเข้า โอเคครับนี่แล้วนี่มาดูข้างรถข้างรถผมก็ไปซื้อ มุ้งมานะนี่มุ้งดำ มาครอบไว้ นี่เปิดกระจกแล้วก็ครอบไว้ นี่ครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็กาง tarp คลุมครับ นี่กาง tarp คลุมไปเลย กันฝนเข้าทางหน้าต่างเวลาฝนตก ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า นี่ก็จะเป็น ที่พักของผม กางเสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูบริเวณกางเต็นท์กันดีกว่าครับ ที่นี่เขาก็มีร้านอาหารนะครับ สั่งอาหารได้ นี่ นี่ครับมีเมนูอาหารนะ โทรสั่งได้ครับมีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูกระทะปลาเผาพิซซ่าโทรนี่ครับ มาที่นี่ เราไม่เตรียมอะไรมาเราก็มาสั่งรับประทานได้นะครับ นี่ มีหลายอย่าง ทีนี้เขาก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับ นี่ มีสติกเกอร์ให้ด้วย ถังน้ำแข็ง นี่ครับ สุขสมใจคอฟฟี่ เช้ามาก็มาสั่งกาแฟนั่งกินชมบรรยากาศได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ที่นี่เขามีเป็นคล้ายๆเป็น กระต๊อบแคร่นะครับ อ่าเอาไว้ให้พักด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า มันเป็นยังไง นี่ครับทางโซนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านบนนะครับ อ่าจะมีเป็น ห้องพักเป็นคล้ายๆแบบ ขนำนะครับอ่าหรือกระต๊อบนั่นเอง เป็นขนำแบบที่ทางคนใต้เขาเรียกกันนะครับเป็นขนำเดี๋ยวจะพาไปดูว่า เป็นยังไง นี่ครับ อันนี้เป็นโซนด้านบนเลยเนาะโซนด้านบนก็จะมีห้องน้ำให้ นี่จะมีห้องน้ำโน่นมีห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่หลังนะครับนี่หลังละแปดร้อยบาทนะครับต่อคืน นี่จะเป็นโซนด้านบน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ที่วิ่งเข้ามานี่ ทางลงไปด้านล่างก็ไปทางนี้ นี่ก็เป็น โซนลานกางเต็นท์นะครับด้านบนนะครับตรงนี้ นี่ แต่นี้ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่ง นี่ก็ถนนวิ่งเข้าครับ จะเป็นทางนี้เลย เป็นโซนลานกางเต็นท์ชั้นที่หนึ่ง โน่นผมกางอยู่ชั้นที่สอง ข้างล่าง ด้านบน เดี๋ยวไปดูชั้นที่สองครับ นี่เดินลงมาข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สอง เป็นชั้นที่สองนะครับ ก็จะยาวไปยันร้านค้าที่อยู่ด้านบนเลยนะ ร้านค้าที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้นี้ที่ผมไปสั่งอาหาร สั่งมากินตอนเที่ยง ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านนี้ นี่ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ครับเดี๋ยวพาไปดู ห้องด้านล่าง ที่นี่ก็จะมีค่าบริการค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อวันต่อคืนนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างติดชายน้ำเลยครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านล่างติดชายน้ำเลยนะครับใครที่ชอบ นี่ติดชายแม่น้ำ ก็จะยาวครับยาวไปยันข้างหลังเลย ถ้าใครชอบก็มากางได้ครับตรงนี้ อันนี้ก็จะติดชายน้ำเลย ลมโชยตลอดครับบรรยากาศดีครับ ที่นี่ มีแพให้พักด้วยนะ แพก็หลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพักได้สิบคน บรรยากาศรอบๆ วันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะ บรรยากาศก็โอเคนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำกัน นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนนี้มีแค่สองห้อง อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น ห้องส้วม แต่ตอนนี้เขาสร้างเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ สร้างเพิ่มมาอีกห้าห้องนี่ทางฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นห้องเดิม เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมเหมือนกันครับ เมื่อกี้ห้องอาบน้ำนี่เป็นห้องส้วม อ่าเป็นแบบนั่งยองเนาะ แล้วก็เขาก็ สร้างเพิ่มมาเป็นอันนี้เป็นห้องส้วมเนาะสามห้อง นี่เป็นนั่งราบ สามห้อง แล้วก็ จะเป็นห้องอาบน้ำอีกสองห้อง ทางด้านนี้ นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ สองห้อง แล้วก็ห้ามเสียงดังครับหลังสี่ทุ่ม เพื่อความปลอดภัยครับมีเจลแอลกอฮอล์ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินลงแพไป มี อ่างล้างหน้าให้ มีที่ล้างจานให้นะครับ โอ้ ที่ล้างจานกัน นี่ก็จะมีถุงขยะให้ มีที่ล้างจานให้นะครับ ที่นี่ก็จะมีไฟฟ้า ให้ใช้ด้วยนะครับ เนี่ยตาม ตามหลอดไฟครับเป็นจุดๆจุดๆไป เนี่ยถ้าตรงไหนมีหลอดไฟก็จะมี ปลั๊กเสียบครับ นี่ ปลั๊กเสียบ เป็น สองขานะ ก็จะมีเป็นจุดๆๆๆๆไปครับ มีเยอะครับเพียงพอครับ มานั่งรอข้าวก่อนครับสั่งข้าวไว้ กินตอนกลางวันเนาะ มานั่งรอข้าวกันก่อน นี่อากาศดีครับ ลมโชยทั้งวันเลย ตอนกลางคืนลองมาลุ้นกันดูครับว่า อากาศ จะหนาวหรือเปล่า ฝนจะตกหรือไม่ เพราะว่า ก็ครึ้มๆมานะครับเมื่อวานที่บ้านก็ตก ตอนกลางคืนตกเยอะอยู่ ต้องมาลุ้นกันว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ข้าวมื้อเที่ยงที่ได้สั่งไว้เมื่อกี้ก็มาแล้วนะครับลองมาดูหน้าตากันหน้าตาน่ากินมากเลยเชียว ลองมาดูกัน นี่วันนี้ผมสั่ง ข้าวผัดต้มยำทะเลนะครับ นี่ น่ากินมากเลยเมื่อกี้ชิมนิดนึงแล้วนะครับแหมบีบมะนาวใส่หน่อยหนึ่งโอ้โหแซ่บเลยครับ งั้นเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกลางวันก่อนนะครับ ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นแพ ห้องพักนะครับเป็นแพ ที่ผมบอกนะครับว่าหลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพักได้สิบคนเดี๋ยวผมจะลองไปให้ดูในห้องนะครับเราลองเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าแพก็จะเป็นลาน สามารถตกปลาได้ นี่ เป็นแพแบบตกปลาเลย ก็มีทั้งหมดสองห้องนะครับ แต่ห้องน้ำก็ต้องขึ้นไปเข้าข้างบนนะ นี่ข้างในก็จะเป็นห้องแบบนี้ จะเป็นห้องโล่งๆเลยครับ มีสองห้องเหมือนกัน นี่ นี่ก็จะเดินข้ามไปอีกแพหนึ่งครับ อันนี้ก็จะ นี่เป็นแพที่ตกปลาได้ นี่ แพห้องพักก็จะประมาณนี้นี่ครับมีเรือให้ด้วยนะแต่ใครที่จะลงเล่นนะครับเขาก็แนะนำว่า ต้อง นี่ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ กฎระเบียบที่นี่นะ โอเค ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปทำอาหารมื้อเย็นรับประทานกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเย็นนี้แม่ครัวจะทำอะไรให้กินกัน ติดตามนะครับ
ปลาทูก็จะมีข้าวเหนียว
นี่ครับ พระหมูนี่เมนูแรก อ่านี่ครับต้มแซ่บนี่ ต้มแซ่บแต่ว่าผมว่ากลายเป็นเล้งหมดแล้วนะครับเนี่ย เล้งกระดูกอ่อนนี่มากินข้าวกันครับ
แม่ได้ ไปไกลๆไป
มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะครับ จะพาเข้าไปดูครับคืนนี้เราจะทำการนอนบนรถนะครับเป็นครั้งแรก นี่ ก็จะประมาณนี้เลย ติดไฟสวยงามครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มีไฟให้ความสว่าง ทั่วนะครับมีทุกจุด ไม่น่ากลัวครับ ห้องน้ำก็มีไฟสว่าง ทางเดินเท้านี่มีไฟสว่างตลอดครับ โอเคครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้านอนละครับผม สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆชาวแคมป์ เมื่อคืนนี้ อากาศกำลังดีครับ ยี่สิบเอ็ด องศา นอนสบายเลยครับริมน้ำ ที่นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับ อยู่เขตด่านช้างสุพรรณบุรี เมื่อคืนก็อากาศดีฝนไม่ตกนะ นอนสบายเลย เดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนแล้วก็ จะเก็บ ของละ เตรียมกลับบ้านผมขอจบคลิปสุขสมใจแคมปิ้ง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันทริปหน้าว่าผมจะพาเพื่อนๆชาวแคมป์ ไปที่ไหนกันอีก แล้วเจอกันทริปหน้าครับบ๊ายบาย